นี่ย่าชีก็มาแล้วครับ วิธีเราครับ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
มานะครับ มาครับ
แอดบัตนะคะ แอดบัตตีไม่มีใครตีเหมือนแอดบัตนะคะ แอดบัตตีข้าว
วันนี้ครับ
อ๋อ นี่ทำข้าวอะไรแอดบัต
ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้าหอมมะลิ
ข้าวเจ้าเจ้าคืองาม
มีรถมาเกี่ยวให้ครับ มันนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องฟาดตีอย่างนี้นะครับ
อ๋อ มีสองนี่บ่ มีสองไฮ่นี่บ่
มีสองไฮ่ครับ
สองเฮือ สองเฮือก็เลยไม่มีรถมาเกี่ยว ก็เลยแบบทำแบบโบราณนะคะ เมื่อก่อนเราจะมาคนขี่ได้สักอัน
มีอันเดียว
มีอันเดียว
อันหนึ่งหักแล้วครับ
หักแล้ว
อันหนึ่งหักไปแล้วครับ
อันนี้นะคะ เราจะทำไม้ไผ่นะคะ สอง เขาจะทำแบบมีเชือก ไหน
มีเชือก
อธิบายให้ FC ดูหน่อย
นี่นะครับ
อ๋อ
ไม้ไผ่เนี่ยแต่ความยาวไม่เท่ากันนะครับ
อ๋อจะไม่เท่ากัน
ด้านหนึ่งจะยาว ด้านหนึ่งจะสั้นนะครับ นี่นะครับ
อ๋อ จะมีด้ามสั้น มีด้ามยาว แล้วก็ทำ แล้วก็เราก็เอามา
เสียบเข้าอย่างนี้นะครับ
เสียบเข้า
เสียบเข้าอย่างนี้ก็คัดอย่างนี้นะครับ
อ๋อ คัดเข้าอย่างนี้
แล้วก็หนีบอย่างนี้ครับ แล้วก็ฟาดเลยนะครับ นี่ครับ
แล้วเขาก็ฟาดนะคะ ชาวบ้านเราจะบอกว่าฟาดนะคะ ฟาดข้าว เมื่อก่อนเนี่ยจะเยอะนะบัดเนาะ จะเป็น 10 คน แต่ช่วงหลังๆ นี้ไม่มี
ทุกวันนะครับ
นี่แหละช่วงหลังๆ นี้ไม่มี โอ้ แล้วก็มีเฟืองด้วยเนาะ ได้เฟืองให้งัวด้วย
ฟางเราก็มีครับ
ฟางเราก็มี
ผมจะเอาไปใส่ฟักทองครับ ฟางตัวนี้ครับ
อ๋อ จะเอาไปปกฟักทองบ่
ครับ ใส่ตรงเหง้าฟักทองนะครับ
อ๋อ ใส่เหง้าฟักทองให้มันมีความชุ่มชื้น
ใช่
โอ้ อันนี้นะคะ กี่สักเฮือนี่ สองเฮือนี่บ่ สองเฮือน้อย
สองไฮ่
สองไฮ่น้อย
ประมาณ 100 กว่ามัดนะ
อ๋อ 100 กว่ามัด ก็ได้เยอะอยู่ ก็ได้กินเยอะอยู่นะคะ
ได้ประมาณ 3 ถุงนี่แหละครับ
อ๋อ ถูกใจ อ๋อ ประมาณ 3 ถุงปุ๋ยเนาะ กว่าอยู่ดอก หลายอยู่ ยังอีก อีกตรงนี้อีกนะคะ FC เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิ โอ้ อันนี้ข้าว กข บ่ บัดหรือว่าหอมมะลิ
หอมมะลิ
หอมมะลิเหมือนกัน
หอมมะลิหมด
หอมมะลิเหมือนกัน การฟาดนะคะ แต่แอดบัตไม่เอาแป้นมาใส่
ไม่ใส่ครับอันนี้
มันร่นไวอยู่เนาะ
ข้าวมันร่วงไวนะครับ ร่วงเร็วครับ
มันร่นไว
มันไม่เหนียวข้าวนี้ครับ
เมื่อก่อนนะเราจะเอาไม้ได้บัตรมา เอาไม้มา นี่ก็ฟาด
ใช่ เมื่อก่อนมีไม้กระดานนะครับ แต่วันนี้ไม่มีครับ
มันไม่มี อันนี้แหละคือวิถีชาวบ้านเรานะคะ ชาวบ้านกกอกนะคะ จะฟาดนะคะ เรียกว่าฟาดเอา
ตีเข่านะครับ ตีเข่านี่
ตีข้าว ลงแขกตีข้าวนะคะ เมื่อก่อนจะตีข้าวเป็นสิบสิบคนนะคะ เอาแฮงกัน เอาแฮงเดียว แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เกี่ยวเพื่อเกี่ยวมัน
ทันสมัยขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้ครับ
ทันสมัยขึ้นเยอะ หาดูได้ยากนะคะ คือเทศกาลตีข้าว FC นะคะ ย่าว่าจะมาตีช่วย แต่มันไม่มีไม้ค้อนขี่นะ ไม้ค้อนขี่มันไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม้ค้อนขี่อันเดียว ไม้ค้อนขี่อันเดียว ใส่ FC คะ ท่านไหน ดูแอดบัตรตีข้าวอยู่นะคะ
ข้าวนะครับ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ เบนอ่านให้อยู่ที่บ้าน อ่านอยู่ เบนอ่านให้อยู่ มาดูนะคะ ตีข้าวแบบโบราณนะคะ หาดูได้ยากนะคะ ตอนนี้นะคะ FC บ้านเรากกอกนะคะ เราจะทำเป็นไม้ค้อนคีนะคะ ไม้ค้อนคีตีข้าวนะคะ ตีข้าว ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องเบนยายอุ่นกกอกด้วยนะคะ เข้ามาเยอะๆนะคะ ทักคุยได้นะคะ ทักคุยย่าได้นะคะ FC ย่าก็ว่าจะมาตีข้าวกับแอดบัตรนะคะ แต่ว่าไม่มีไม้คอนคี ไม้คอนคีอันเดียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เฮ็ดหลายอัน เพิ่นเฮ็ดอันเดียว เพิ่นเฮ็ดตีผู้เดียวเพิ่น
อันที่สองหักแล้วเด้อ FC เด้อ
อันที่สองหักจ้อย แอดบัตรบอกว่าอันที่สองหักจ้อยค่ะ FC
เก่ามันโบราณแล้วมันเลยหักครับ
ดีค่ะ เบนซ์ตีข้าว อ๋อค่ะ ก็ได้ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย แอดบัตรได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ออกกำลังกาย แล้วก็เรายึดไว้โบราณเรานะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เราทำแบบโบราณแต่เก่าเนาะ แต่เก่าบ้านเฮาเนาะ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเข้ามาดูช่องแอดเบนซ์ยายอุ่นกกอกด้วยนะคะ เม้นเข้ามาได้เลยนะคะ เม้นเข้ามาได้เลยนะคะ ย่ามาดูช่องให้อยู่นะคะ FC เข้ามาเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเบนซ์กกอกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบนซ์นะคะ ตอนนี้เบนซ์อยู่ที่บ้านนะคะ แอดบัตรตีข้าวนะคะ
ตีข้าว FC เด้อ
ตีข้าวอยู่นานะคะ เพราะว่ายากลูกน้อย ยากล้น ยากน้อง น้อง โอ๊ย เว้ายาก น้องเบนแล้วก็น้องบอส อย่าว่าน้องเบนและน้องบอส
น้องบีเอ็ม น้องบีเอ็ม
ยังไปว่าน้องบีเอ็ม บีเอ็มมันบ่พัดกัน น้องบีเอ็มน่ะ มันไม่พัด มันมีฟอกองจองเดียว บ่ไม่ไม้ก็บ่ไม่ไม้เบิดเฮิรนขวาเนาะ อ๋อค่ะ ตีแบบนี้แหละเนาะค่ะ ดูวิวทิวทัศน์ไปนะคะ FC ดูวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ FC ภูเขาล้อมรอบ บ้านกกอกนะคะ FC ภูเขาล้อมรอบนะคะ ชาวบ้านเราก็จะนี่แหละออกมาทำมาหากินนะคะ ขอบคุณนะคะทั้ง59ท่านนะคะ ที่อยู่ อ้าว57ท่านแล้ววันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ย่ากดไลค์กดไลค์ให้แอดบัตรด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับเด้อ
ฝากกดไลค์ให้เบนซ์กกอกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ส่งหัวใจมาให้นะคะ หัวใจบวกนะคะ ส่งหัวใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะ FC ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก น้อง BM ค่ะ น้อง BM น้อง BM นะคะ
มาเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยครับ
อ้าว เปลี่ยนกันแล้วตอนนี้นะคะ น้อง BM มาค่ะ ค่ะก็บรรยากาศนะคะ บรรยากาศกกอกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
ตีมด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวย่าตีโชว์
ยังตี อืม
ตีโซสายสายเบิ้งสิตีโซ่
เอาย่าจะโชว์ทางนี้
ตีเป็นตีเป็นอยู่เด้อย่าตีเป็นอยู่เด้อ FC มา
เอาย่าจะโชว์นะนี่ครับย่าที่จะโชว์ตีข้าวนะครับ
ย่าจะโซ่ตีเข่า เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนย่ากะตีข่าวเดี๋ยวนี้เลย FC เอ้ย
นี่นะครับ
บ้านคอยที่ตีข่าวแบบนี้แหละ ย่าบ่เอาขึ้นสูงเขาแอดบัตเด้ย่าสิเอาซ้ำนี่
ดั้งเดิมครับนี่
ย่าสิเอาซ้ำนี่แล้วก็ตีลง เอาตีแค่นี้แหละ
ร่วงง่ายนะครับ ข้าวนี้ครับ ข้าวหอมมะลิมันร่วงง่ายครับ
ร่วงง่ายเพราะมันจะหล่นมันหล่นเร็วเนาะบัดเนาะ
ครับ
มันหล่นเร็วอะค่ะ FC ซ้ำนี่ก็พอ อ้าวไปใส่
หมุนกองใส่หมูมันนะ
หล่นหล่นหล่นเร็วหล่นเร็ว8 นาทีแล้วบอก
จะ9แล้ว
ฮะ
จะ9แล้ว9 นาทีแล้ว
ได้ฝากด้วยนะคะ
อ้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องย่าชีกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เนาะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดให้เนี่ย